สวัสดีค่ะ บ้านสวน ณัฐธิญา บ้านนาคำนางงามอำเภอพรเจริญจังหวัดบึงกาฬลืมเอาไม้มาต้องพูดแรงๆ <laughs> วันนี้พามาเดินตลาดไทยค่ะปทุมธานีนะ คลองหลวงปทุมธานี มาดูอะโวคาโดอันนี้ แฮทค่ะแฮทเขาบอกว่าพันธุ์แฮท สำหรับคนที่ชอบรับประทานหรือชอบกินพันธุ์แฮท วันนี้ที่ตลาดไทยเราอะโวคาโด วันนี้พามาเที่ยวตลาดไทยเลย ลุยถึงตลาดเลยก็ทำสวนแต่ว่าเรามาลุยตลาดไทยก่อน วางแผนก่อนมาวางแผนไว้ก่อน ก็เลยวันนี้พาเดินมาเที่ยวตลาดไทยดูก่อนว่าวางแผนว่าเอ๊ะ ถ้าผลไม้ออกมาเยอะเราจะลงยังไง อันนี้โซนอะโวคาโดค่ะโซนอะโวคาโด อะโวคาโดอันเนี้ย สับปะรด เปรี้ยวๆหวานๆอันนี้ถือว่ารสชาติอร่อยนะคะตัวเนี้ย อันนี้ก็น่าจะเป็นพันธุ์พื้นเมืองเสียงอาจจะดังไปหน่อยเนาะเพราะว่าพื้นที่สัญจรของ ตลาดชุมชนคนอาจจะเยอะหน่อย วันนี้ก็เลยพามาเที่ยวเดินดูตลาดไทย เนี่ย โชว์หน่อยนะฝากร้านหน่อยพันอะไร
แฮทค่ะ
แฮทฝากร้านสั่งได้นะคะสั่งได้ สั่งได้เลยค่ะคนที่สนใจรับประทาน อะโวคาโดพันธุ์แฮท อันนี้เราคัดสรรจากตลาดไทย คลองหลวงปทุมธานีค่ะ
เป็นไหมเนาะ
อันนี้เห็นพี่เขาบอกว่าพันธุ์พื้นเมือง พันธุ์พื้นเมือง มันหลายพันเนาะอะโวคาโดก็หลายพันอันนี้พันธุ์พื้นเมืองแต่ไอ้ลูกเล็กๆอ่ะพันธุ์แฮทเขาบอกว่าอันนี้อร่อยเนี่ย เขาบอกว่าพันธุ์แฮทอร่อย แต่คนถ่ายไม่ชอบกินตัวนี้พันธุ์แฮทค่ะ ก็แล้วแต่คนชอบ
ที่600อ่ะ
เยอะแยะค่ะ พามาดู อาจจะเสียงดังหน่อยนะคะเพราะว่ามันเป็นเขตชุมชนแล้วคนมันเยอะ แต่อยากให้ดูว่าการที่ ตลาดไทยอย่างเงี้ยผลไม้ศูนย์รวมที่ตลาดไทยคลองหลวงปทุมธานีเขาจะส่วนมากเขาจะมารวมกันอยู่อย่างเงี้ย แล้วเขาก็จะมาคัดสรร แล้วก็ขยายไปออกแต่ละพื้นที่เขาก็จะมารับกันตรงนี้ คัดสรรออกมาจะประมาณนี้ ประมาณนี้ค่ะวันนี้พามาเที่ยว ปทุมธานีตลาดไทย คลองหลวง บ้านสวน ณัฐธิญาบ้านนาคำนางงามอำเภอพรเจริญจังหวัดบึงกาฬค่ะขอบคุณค่ะ